แกมาทำไม
ก็ หนูก็อยากกลับมาเจอพ่อ อยากให้พ่อเห็นว่า หนูได้ดีแล้ว
ทุเรศ เกาะฝรั่งมันได้ดีนักเหรอ จะไปไหนก็ไปไป อย่าทำให้ฉันต้องเสียใจไปมากกว่านี้แกรู้ไหม ว่าแกเป็นคนทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้
อะไรที่มันเคยแตกสลายไปแล้ว มันยากที่จะกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก
เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวหนูจัดการให้หมดเอง
ถ้าฉัน ต้องรับความช่วยเหลือจากแก ฉันยอมตายดีกว่า
ตา
ตา
ตาไม่เอา ตาอย่าโมโหสิไม่เอาใจเย็นเดี๋ยวตายเร็วนะ
ก็ให้มันตายตายไปซะที่อย่าให้รู้นะ ว่าใครหน้าไหนอะ เอาเงินมันมาแม้แต่บาทเดียวมาช่วยเหลือฉันนะ ไม่อย่างนั้นนะ ฉันจะตายตายไปซะเลย
ตาตาทำไมพูดแบบนี้ล่ะตา
เห็นไหมเห็นไหมหายใจ
ตา
หายใจค่อยๆหายใจไม่ออกนอนนอน
โทษนะคะญาติเชิญออกด้านนอกค่ะโทษค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
รอด้านนอกก่อนนะคะ
เชิญค่ะญาติเชิญออกด้านนอกก่อนค่ะ
รอด้านนอกก่อนนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ใครรู้บ้างว่า ค่าผ่าตัดมันน่าจะประมาณเท่าไหร่
ประมาณห้าแสนนะครับ ลุงที่รู้จักผมก็เพิ่งผ่าตัดมา
ห้าแสนเลยเหรอคะ
เดี๋ยวหนูจัดการเอง แล้ว ทุกคนไม่ต้องบอกพ่อแล้วกัน
แหม พ่อแกก็รู้ว่าฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นยังไงยังไงเขาก็ต้องรู้อยู่ดีแหละเป็นเงินแก
ถ้างั้นเอาเงินผมก่อนไหมครับคุณยาย ผมมีเงินสดอยู่ประมาณสามแสนนะครับจ่ายเขาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสองแสนแล้วค่อยทำจ่ายเขา
ไม่เป็นไรอะคุณโอด คุณแปมรับไปไม่ได้หรอกเงินเยอะขนาดนั้นน่ะ ยาย ที่บ้านเรายังพอมีเงินสดไหม
อืมก็มีอยู่แสนกว่าบาทนะเออแต่ยายคิดว่าถ้าเราเอาบ้านไปจำนองมันน่าจะพออยู่นะ
อย่าพึ่งเลยยาย
อ้าวแล้วจะให้ยายทำยังไงล่ะฮะ
ก็เดี๋ยวหนูบอกว่าหนูจัดการเองไง
แกก็พูดได้สิมันมีปัญหาแน่นอนเลยแบบเนี้ย
เป็นเรื่องอะไรแม่
พ่อแกไม่ได้โง่นะเขาก็ต้องรู้เงินจะเอามาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะขนาด
เดี๋ยวแปมขอหาทางคิดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวแปมมา
เพราะว่าผมนั้นเป็น playboy ผมแค่ enjoy with many.